ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็คือทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ของแพ็ค Fan's Choice นะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นคิวของนักเตะคนไหนกันบ้างหรือว่าเป็นนักเตะของลีกไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเลยกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงแพ็คของ Fan's Choice นะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันก็คือเป็นแพ็คของ Fan's Choice ลีกวันยูเบอร์เอสคนหรือว่าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็นำทัพโดยลีโอเนลเมสซี่เบนเจตแดอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะหมดอายุไปในส่วนของวันจันทร์หน้านะครับก็เรามาดูในส่วนของ การคาดการณ์หรือว่าข้อมูลเบื้องต้นกันบ้างเลยกันนะครับก็สำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับอย่างที่รู้นี้นะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเราได้ทำการโหวตนักเตะไปแล้วในส่วนของแต่ละลีกนะครับก็โหวตไปครบทุกลีกแล้วนะครับก็คาดว่าสัปดาห์หน้านะครับถ้าไม่ใช่แพ็คของยังสตาร์นะครับก็อาจจะเป็น Fan's Choice ของ อังกฤษลีกครับทุกคนหรือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะมีใครมากันบ้างก็มีมาทั้งหมด 20 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับเฮร์รี่เคนครับทุกคนแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ มาร์ตินโอเดกายทุกคนมาติโอโควาซิตแมตต์ดิสันมาคัสแรดฟอร์ดเดแคนไรท์นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเจมส์บอร์ดพราวทุกคนคิเรียนชิปเปียอีวานโทนี่นะครับโอลิวัสกินครับทุกคนเลนานโรดี้นะครับโรดิโกวิลเลียนและก็ เป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กของบอลมัดอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการคาดการณ์คร่าวๆนะครับสำหรับแพ็ค Fan's Choice ของอังกฤษลีกหรือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเรามาดูในส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับที่สื่อต่างประเทศทำการประเมินมาแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นมานะครับ เริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของกองหลังเซนเตอร์แบ็กของบอร์นมัธนะครับเวลตันอยู่ที่ 88 คนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 91 เลยนะครับสำหรับกองหลังเซนเตอร์แบ็กของ บอร์นมัธนะครับต่อมาคนที่ 2 เป็นโรดิโก้จากลีดครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ 88 และเมื่อ boost อยู่ที่ 91 เลยนะครับสำหรับโรดิโก้ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ และต่อมาคนที่ 3 เป็นวิลเลียนทุกคนนักเตะจากฟูลแลมนะครับมาตำแหน่งปีกซ้ายทุกคนเวลตันอยู่ที่ 89 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 92 เลยนะครับสำหรับวิลเลียนจากฟูลแลมนะครับ และคนต่อมาเป็นคีเรียนทิปเปียทุกคนมาตำแหน่งของแบ็คขวานะครับเวลตันอยู่ที่ 91 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 94 เลยนะครับสำหรับคีเรียนชิปเปียจากนิวคาสเซิลนะครับ และต่อมาเป็นคาโอรุมิโตมะทุกคนจากไบรตันนะครับเวลตันอยู่ที่ 91 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 94 เลยนะครับสำหรับคาโอรุมิโตมะนะครับ คนต่อมาเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับคนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับเวลตันอยู่ที่ 92 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 95 เลยนะครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดนั่นทุกคน ต่อมาเป็นในส่วนของเรนานโรดี้นะครับมาตำแหน่งของแบ็กซ้ายหรือว่า LB ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 96 เลยนะครับสำหรับเรนานโรดี้ และคนต่อมาเป็นเจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 96 เลยนะครับสำหรับเจมส์แมดดิสัน และต่อมาเป็นเอเซ่จากคริสตัลพาเลซครับทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับเวลตันอยู่ที่ 92 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 96 เลยนะครับสำหรับเอเซ่ และต่อมาเป็นมาเตโอโควาซิตตำแหน่งของกองกลาง CMF เช่นกันนะครับเป็นนักเตะของสิงห์บลูเชลซีครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 96 เลยนะครับสำหรับมาเตโอโควาซิตนะครับ คนต่อมาเป็นเอวานโทนี่คนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97 เลยนะครับสำหรับอีวานโทนี่ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ และต่อมาเป็นเจมส์วอร์ดพราวก็คนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับเวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97 เลยนะครับสำหรับเจ้าพ่อฟรีคิกอย่างเจมส์วอร์ดพราวนะครับ คนต่อมาเป็นกองกลาง CMF อีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือรูเบนเนเวสทุกคนจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97 ถึง 98 เลยนะครับสำหรับรูเบนเนเวส คนต่อมาเป็นโอลิวัสกินตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97 เลยนะครับสำหรับโอลิวัสกินจากแอสตันวิลล่านะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของเดแคนไรท์นะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF ครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97 เลยนะครับสำหรับเดแคนไรท์กองกลางของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ คนต่อมาเป็นมาคัสแรดฟอร์ดคนมาตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับเวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97 เลยนะครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และต่อมาเป็นแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอสเปอร์ทุกคน มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 98 เลยนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะทุกคน และต่อมาเป็นแบ็กซ้ายของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือแอนดรูโรเบอร์สันครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 98 เลยนะครับสำหรับแอนดรูโรเบอร์สันตำแหน่งของแบ็กซ้ายจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ และคนต่อมาเป็นมาติโนเดกาจากปืนใหญ่อาร์เซนอลครับทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับเวลตันอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับสำหรับกัปตันทีมของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ และปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายนั่นก็คือเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับสำหรับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์คร่าวๆของแพ็ค Fan's Choice พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าอังกฤษลีกที่คาดว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาแทนที่ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็สมมติว่ามาตามที่ผมได้เรียงไปเมื่อกี้นะครับอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?